สวัสดีค่ะริว
มิว
<laughs> วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ วันนี้เราจะมาทายเพลง
มา ถ่ายชื่อเพลง
ตึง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 
ติ่งเกาหลีค่ะ แต่มีอะไรเนี่ย
ดีปิดประตูแป๊บหนึ่งนะคะ มา เราจะกดเพลงจากอันนี้
แรนดอม
จากเพลงในแพทที่มันเป็น
แรนดอม
random
แรนดอมเพลง
random เพลง แล้วเราก็จะหันหน้าจอไปทางอื่น มา เอาอันแรกนี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาผ้าห่มเอาผ้าห่มปิด
โอ้
มันจะได้ไม่นั่น
ไม่สัมผัสเหรอ
เอื้อเอื้อฮะ
มันจะไม่สัมผัสให้เหรอ
ฮะ อะไร
มันจะไม่สัมผัสให้เหรอ
มันสัมผัสให้คืออะไร
สัมผัสไอไอแพดมันยิ่งดีๆอยู่ กดเลยแล้วกัน <laughs> กดเลยแล้วกัน
คืออะไร งง อ่ะกด
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามปึ๊บ
เปิดสุดยัง
สุดสุดยังวะ
Four, three,
เราจะมาทายเพลงกัน ไอไอไอเซเว่นทีแต่จำชื่อไม่ได้อ่ะ
Seventeen Adore you Adore you
หนึ่ง
Never you Baby I can I can อ่ะ 거짓말해.
Four, three, two, one.
Sorry.
แม่
Super.
กูไม่ทันมึงเลยนะ
Baby ทันแม่
ตอนนี้มึงได้สองแล้วนำไปด้วย
Four, three, two, one.
ไอ้อะไรอะ
ใจว่าทัน Girl Generation
เสียงดังมากเดี๋ยวโดนด่า
โอ้ยมึงได้สามแล้ว เราเอา
ไอศครีมเค้ก
ไอศครีมเค้ก
เสมอได้คนละคะแนนคนละคะแนนมึงก็ได้สี่อ่ะคนละนี่คือใครยี่สิบบอกคนชนะอ่ะใครยี่สิบบอกคนนั้นชนะมึงได้เท่าไหร่ละสี่กูหนึ่งเพิ่มสิบห้าพออ่ะสิบห้านะจ๊ะนี่สี่แล้วนี่หนึ่งถ้าใครชนะอะไรไงเชียเรียงค่าเข้าสระว่ายน้ำพรุ่งนี้ค่ะ
Four, three, two, one.
เอาไปดาว ก็สองมึงก็ห้าเออ
ไอ วี อาร์
Five, four,
three
three,
two
two, one.
วางเอาฮอร์โมน บี ที เอส ติ่ง บี ที
ไม่เอาไม่ได้ไอไปเอานี่อ่ะมึงได้เท่าไหร่ละหกหกได้สองจำไม่ได้ต้องจำไว้เออห้าเฮเมนแลบมอนเตอร์ค่ะโซเดเฮเดโมเดคาจาเฮ คาจาเฮเดกระบิชิบิชิ อา บี เอ เทนานเนาะ อา บี เอ เท ยู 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 ยู
Four,
Three two
อ่ะอีโย ดู เออ
เจ็ดแพ้แน่นี่กันยังนี่ถ้ากูได้เกินครึ่งมาแล้วถือว่ากูชนะเลยนะเนี่ยถ้ากูได้เกินแปดไปแล้วอะ เออ มึงได้เท่าไหร่ละเจ็ดมึงชนะอยู่แล้วแหละ แพ้มันถึง มึงลองกดเพลงแรนดอมแดนก็ได้ เพลงกดให้มึงกดกดไปอะ อุ๊ยกล้องสั่นนิดหน่อยนะคะ
Five, four, three, two,
แบงแบงแบง
แบงแบงแบงกูก็ได้สามเลยกูเป็นแดงเหมือนกันตอนแรกกูแบบบิ๊กแดง
บิ๊กแบงแบง
อะไรกูบิ๊กแบงแบง
แบง
Five, four, three, two,
โก้ โก้
เออกูนี่กู เอ็กซ์ แอล นะ
นี่ไม่โซเอล เอ็กโซแฟนค่ะ
เนี่ยมึงคิดนานเกินไปไหมเออกูแบบ กูแบบ เฮียนี่มันคือนี่มันคือ เออ
너무 소중한
โมละ
Five four three two
ดำดำดำ
เคยฟังเพลงจำชื่อไม่ได้ยำสุกาจีอันนั้นเดมันเร เยอะเท่าไหร่เนี่ยสิบสิบ
Five, Five, four, three, two, one.
เอาเลยจบมึงก็ไม่ชนะกูแล้วนะดำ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 
วิว
วิว
ได้สี่ 너무 아름다운 down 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 you 더블 down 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 you 더블 down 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 you Down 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 down
Five, four, three, two,
มาเต
เท่าไหร่เนี่ยเอ็ด ไม่มึงอยู่อย่างนี้นะ มาใส่มาใส่มาใส่เย้ ดำเนาะ เราสองคนนี้ดำเนาะ ดำ หน้าเหมือนกันนะตรงไหน
Four, three, two,
Danger ปะไม่มีใครได้
ไม่มีใครถูก
Boy Loop
เออ
지기 전에 놓치기 전에 Say what you want, say what you want. 네가 진짜 원하는 내게 뭐야 말해 놓치기 전에 놓치기 전에 Say what you want, say what you want. 네가 진짜 원하는 내게 뭐야
Five, four, three, two, one.
เพลงของซูเปอร์จูเนียร์
Devil
เหรอวะ
สิบสองค่ะ
Five, four, three, two, one.
No More Dream
บีเดนนี่
ไม่ขนาดจริงนะสิบสามมันมันนี่กูไม่ใช่คือ 거짓말이야 이 사실 나의 Show me show me yeah kiss the night 왜 간니 내 가해 야나나 가해 Go say la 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 내 거니 거기 내 거는 money money la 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 Go try to get it go try to get it.
Five, four, three, two, one.
คอมมิวนี่
Don't waiting เรา
กูร้องเพลงทำไมวะ กูได้ห้ามไหมคะ
สิบสามเออกูห้า Baby come baby เดี๋ยวนะเราขอสัมผัสกล้องแป๊บนึง ตาตา Come here, come here. 많은 것들은 만나 다른 시간에 와봐 Call me baby, baby, call me baby, call me baby, call me baby.
Five, four, three, two, one.
Just Like
ทำไมกูเริ่มติดติดขัดขัดเลย
กูจะไม่ให้กูได้
네가 는 하면은 예쁜 누구한지 누구였는지
이대로 Oh, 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 oh my god. โอ๊ย Four, three, two.
Crazy
C R A Z Y 따라해. C R A Z Y 구름 미쳐.
내가 미쳐 I'm a crazy girl
Four, three,
เออ
อยากให้ชนะเพลง We are bulletproof
Oh, 내 마치 해와 너를 put it on. We go hard and it could be up. Bang bang, we just see it right. Bang bang, we just see it like. Oh, 내 마치 해와 너를 put it on. We go hard and it could be up. Bang bang, we just see it like. Bang bang, we just see it like.
อะไร
พอแล้วสิบห้าแถมอีกเพลง
โอ้
เร็วทำไมทำไมกูถึงต้องนึกนานวะฮะ นี่ ไปอีกเพลง
그래 우스
เบกาอุส
아우
사랑해요
너는 빨간 놈인요 그래 우스
베가
아우 사랑해요
아우
So what she come yoda
Two, one. ลูซิเฟอร์ชายนี่ได้ไหม Two, one. เดนเจอร์ บี เอส พอให้ออกพอให้ออกแต่กูตอบไม่ได้ไงอีกทีหนึ่งแผลมาก Two, one. Two, one.